สวัสดีครับนี่คือรายการพิเศษตอนที่สามนะครับพูดคุยภาษา GF นะครับตอนที่สามนะครับอยู่กับผมลุงเจมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอ็มฟัชเชอร์
สวัสดีครับ
นะและอีกท่านหนึ่งครับ นะครับท่านแจ็คนะครับแบ็คแจ็คเกอร์ของเราเองที่ทุกคนถามหาว่าทำไมไม่พูด
อ่าครับผมสวัสดีครับ ครับ
นะครับก็วันนี้ท่านแบ็คแจ็คเกอร์มีเรื่องจะมาชี้แจงก็เชิญท่านแบ็คแจ็คเกอร์พูดได้เลยครับ
อ่าเรื่องแรกครับตอนนี้มีน้องๆเข้ามาแชทถามผมเยอะมากครับทั้งในข้อความส่วนตัวแล้วก็เพจแล้วก็ ใน FIFA ครับ ว่าจะจัด FIFA GF Challenge ครับเมื่อไหร่ครับก็ ขอชี้แจงกันตรงนี้เลยครับว่าขอน่าจะเป็นหลังปีใหม่ไปแล้วครับขอเตรียมตัวให้พร้อมกันมากกว่านี้ครับน้องๆที่อดใจรอไหวก็ฝึกปือฝีมือกันไปพลางๆก่อนครับเดี๋ยวถ้าจัดแข่งเมื่อไหร่เราจะประกาศรับผู้สมัครจัดแข่งแน่นอนครับผม
โอเคครับเรื่องต่อไปท่านแจ็คครับ
มีเรื่องในน้องๆบางคนนะครับที่ในถามมาที่เพจ เยอะมากเลยว่าพี่ครับผมอยากจะเล่นเกมกับพวกพี่ต้องทำไงครับ อันนี้ก็ต้องขอบอกว่าให้น้องแจ้งความจำนงไว้ที่กลุ่มนะครับ
กลุ่ม Official หลัก
ของ จีเอฟ ครับผมชื่อชื่อว่าอะไรนะคุณเฟส เดี๋ยวสักครู่ครับ
Gamer Fusion Base Official นะฮะ เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปทุกคลิปนะครับผม
ครับผมครับ
ไปเข้าดูกันได้ ผมทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้ทุกคลิปที่ผมอัพไปนะฮะ หรือว่าคนอื่นที่อัพไปของ GF นะฮะ เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ
เดี๋ยวผมจะขอ อ่าขอครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตตอบตอบน้องน้องคำถามทีละคำถามทีละคนในคอมเมนต์เลยนะครับ คนแรกเขาบอกอ่าคนแรกครับมาจากน้องอะไรเนี่ยผมผมผมไม่ขอเปิดชื่อแล้วกันเขาบอกว่า พี่ครับ พวกพี่มีไอดอลผมเลย ถ้าผมอยู่ขออยู่พวกพี่อยู่ได้ไหม ก็ตอบไปตรงนี้ว่า ต้องได้ครับแต่น้องต้องแบบมาทดสอบกับพวกพี่ก่อนว่าจะเข้ากันได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับ ก็คนต่อไปก็ เดี๋ยวสักครู่ครับ ต่อไปก็บอกพี่ครับถ้าผมอยากเล่น จี เอ กับพวกพี่ต้องมีคุณสมบัติอะไรหรือเปล่าและมีการคัดคนหรือเปล่าครับ อ๋อคัดครับผมคัดแน่นอนต้องมา เราต้องมา คุยกันก่อนครับว่าจะเล่นร่วมกันได้ไหมก็แบบเดิมๆครับต้องมีการทดสอบถ้าอยากทดสอบนี้ยังแจ้งได้ที่กลุ่มนะครับ
ใช่ครับ
อย่างที่ครับผมแจ้งพี่เจมส์ครับ
ครับผมแจ้งมาที่ผมได้เลยนะครับ
ส่วน ครับผมยังคนล่าสุดถามว่า
นึกว่าตายไปแล้วเงียบกริบเลย
พี่คะพี่จอห์นวิกเป็นไหนนะคะอ๋อตอนนี้จอห์นวิกไม่ได้ร่วมงานกันแล้วครับอ่าหมดสัญญาครับต้องต้องอ่าคนละทางครับผมจอห์นวิกไม่มีแล้วครับ แต่ไม่แน่ครับในอนาคตอาจจะได้กลับมาร่วมงานกันอีก
ก็ประมาณนั้นนะครับ
คำถามต่อไปก็คือ พี่ครับผมอยากเล่น จี ที เอ กับพี่เบลิเฟอร์ พี่แลบเบียร์ครับผม จะเล่นได้ไหมอ๋อตรงนี้ต้องบอกเลยว่า ตอนนี้กิน จี ที อาร์ หรือกากเกนเรนเจอร์ไม่รับคนเพิ่มครับ ปิดรับคนเพิ่มชั่วคราวครับผมยังยังไม่นี่ครับ ส่วนน้องที่แบบว่า เฮ้ยพี่ผมโพสต์ไปแล้ว ไม่เห็นมีใครตอบเลยครับ พวกพี่ทำงานนะครับ ต้องต้องเข้าใจด้วยว่าเดี๋ยวมีน้องๆ อาจจะยังไม่มาตอบน้องๆในทันทีทันใดต้องต้องให้เวลาของพวกพี่ครับ ว่าว่างๆจะมาตอบแต่ตอบแน่นอนครับ สัญญาทุกคน
ทุกคนล้วนมีงานของตัวเองนะฮะเด็ก
ถ้าจะพูดอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่อง การที่จะเข้ามาเล่นกับพวกเรานี่คือ ทุกคนคิดว่าจะได้เล่นกับเบลิเฟอร์นะครับอย่าคิดผิดนะครับบอกตรงเลย คือทางเราเนี่ย ก็ไม่ได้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 เวลาไม่ได้ตรงกันกับทางเบเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับและอีกเรื่องหนึ่งคือ ทุกคนที่เข้ามา ทุกคนก็หวังผลประโยชน์แหละผมรู้ แต่คือสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ คุณต้องคิดก่อนว่า คุณจะเข้ามาร่วมเล่นกับ จี เอฟ เนี่ยก็คือสมาชิก จี เอฟ นะครับนะส่วนคุณจะเจอเบไหมมันมันอีกไหมก็คือ เรื่องมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องทำตัวเองให้มันดีที่สุดนะครับ อย่างน้อยเป็นปีนะ บอกตรงเลยว่าคุณจะได้เล่นกับ จี ที อาร์ บอกตรงนี้เลย คุณต้องมีความอดทนนะครับ
โอเคครับก็ถามคำถามต่อไปครับ พี่ครับจะซื้อเกมจากเพจได้หรือเปล่าครับอ๋อตอนนี้ Gamer Fusion Base ของเราไม่ได้ขายเกมครับ ถ้าจะขายถ้าจะติดต่อซื้อเกมไปดูที่ร้าน iStream ครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์ด้านล่างครับ เป็นเป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับผมคำถามต่อไปครับ ออกคำถามเดิมๆ <laughs> ว่าส่วนมากจะเป็นแบบว่าอยากเจอกับพี่แรปเบียร์กับพี่เบเอานี้ค่อนข้างยากครับ
ๆคาเวลี่พวกนี้อยากเล่นด้วย
เพราะ คุณเบเขา จะมีงานของเขาล้นมืออยู่แล้วครับ โอกาสเจอกับเขาก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงครับ ถ้ามันไม่มีใครอยากเล่นกับแบ็คแจ็คเกอร์บ้างเลยอ่ะ พี่เล่นอยู่นะไม่เล่นกับพี่หน่อย ได้หมดทุกเกมเลย พี่เจมก็ได้กับท่านหลอดเอ็มฟเชอร์ได้นะครับ เล่นได้หมด
ไม่ได้หมดนะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาเป็นสิทธิพิเศษไม่อยากคิดสิทธิพิเศษว่าคุณได้เล่นกับแรปเบียร์คายเวลี่หรือเบนะครับ ตรงนี้ไม่มีครับ ที่คุณได้เล่นคือทีมงาน จี เอฟ นะครับ แล้วก็แรปเบียร์คายเวลี่เนี่ย พวกเราต้องไปขอเข้ามาว่าเขาว่างหรือเปล่า ถ้าเขาว่างเขาก็จะมาเล่นด้วยนะครับแล้วแต่โชคขอ่งพวกคุณ
ใช ครับผม
บางทีพวกคุณอาจจะโชคดีเจอสามคน บางทีพวกคุณอาจจะโชคร้ายเจอคนเดียว หรืออาจจะไม่โชคดีแต่มันจะไม่เจอคายเวลี่หรือแรปเบียร์เลย อาจจะเจอแค่แต่พวกเรานะครับ ไม่ได้คิดคิดหวังว่าคุณจะได้เจอ จี จี อาร์ นะครับ จี จี อาร์ มีหลายคนนะครับ ตรงนี้ นะครับ ฝากไว้ก่อน
ก็อีกเรื่องนึงครับ คือเรื่องที่เจมของเราได้ย้ำนักย้ำหนาครับ เรื่องการคอมเมนต์ใน YouTube ครับผมว่า เฮ้ยปุ้ยผมเม้นแรกเม้นแรก
เม้นสองเม้นสามเม้นแรกฮะ
เม้นแรก
พี่ครับขอจี
เม้นแรกแล้วน้องได้บัตรทูห้าหรือเปล่าครับเม้นแรกน้องได้บัตรทูไหมถ้าน้องบัตรได้บัตรทูนี่พี่ให้เม้นตลอดเลย
ทีเอหน่อยครับ
พี่บอกโหพี่เสียงแม่งไม่ค่อยดีโอ้โหนี่พี่ชอบมากเลยอ่ะพี่พี่จะปรับปรุงน้องด่าพี่โอ้พี่พี่คลิปแม่งพี่โคตรกากว่ะโอเคครับเม้นแรกเม้นแรกพ่อมึงเลยครับ ผมขอผมผมขอไม่เอาเม้นแรกครับไม่เอาเม้นแรกเออต้องขอต้องขออภัยที่พูดคำหยาบมันมันแบบ
ของขึ้นใช่ไหมเป็น feeling เป็น
หลุดปากนิดนึงครับแบบ
feeling ใช่ไหม
อ่าครับผม
ว่าแอดมินเราเราเดือดดาลหลายคนนะฮะเก็บคนมาอยู่คน
เดือดดาลนะเดือดดาล
เกิดดานไม่เขาเขาเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยชอบเม้นแรกไม่รู้ไม่ไม่ชอบเป็นไรวะเฮ้ยเม้นแรกแม่ง
นะยังมาไม่ครบ
แม่งวอนอะไรเงี้ย
ตอนนี้ผมได้ทำการแบน
ก็
จะเริ่มแบนแล้วนะครับแล้วก็ผมเริ่มลบคอมเมนต์แล้ว
เม้นแรกเม้นสองเม้นสามพวกนี้นะฮะ
แต่ถ้าแต่ถ้า ผมจะถ่ายผมจะแคปรูปไว้ว่าคนไหนเคยพูดเคยเม้นอะไรไว้เม้นแรกเม้นสองเม้นสามเม้นสี่ นะพวกนี้ผมจะแคปรูปไปเลยแล้วผมจะเทียบ
เพื่อเป็นหลักฐานเผื่อแบบคุณมาร้องเรียนว่า
หนึ่งเดือนผมจะมาเอามาเอาชื่อเนี่ยมาเทียบกัน ถ้าคุณมีถึงสองสามครั้งผมแบนทันทีครับ นี่ผมทำแล้วนะผมบอกแล้วนะ คือคุณไปดูได้เลยคอมคอมเมนต์ตั้งแต่คลิปคลิปชี้แจงที่สองออกไปเนี่ยผมเริ่มลบแล้ว นั่นคือผมแค่เตือนนะครับแต่ถ้าไม่ฟังผมลบทันทีนะครับผมแบนผมไม่ไม่พูดตรงเลยว่าผมให้เกียรติทุกคน แต่ทุกคนให้เกียรติผมบ้างและอย่างหนึ่งคือ เพจของผมอะทำเพื่อคุณภาพผมต้องการคนคนคนมีคุณภาพเข้ามาวิเคราะห์งานเรา อะไรอะไรสิ่งอะไรที่ได้จากไปผู้ดูผู้ผู้ดูเนี่ยเรารับฟังหมดแต่ถ้าคุณเอาเม้นหนึ่งเม้นสองเม้นสามผมว่าผมไม่แคร์แล้วถ้าคุณไปผมแบนคุณออกไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมไม่เอาใจใส่คุณนะ ผมบอกแล้วว่ายังไงว่าผมต้องการที่ได้คุณภาพ แล้วผมไม่ผมคิดว่าคนอื่นเนี่ย เอาคนที่เขาเขาเขาเข้าใจเราแล้วก็ มาดูเราแล้วคอมเมนต์เราดีกว่าผมเอาคนแบบนั้นดีกว่าผมเอาคุณภาพดีกว่า ดีกว่าที่ผมจะต้องมาสร้างสร้างภาพตัวเองว่า จี เอฟ เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่อย่างนั้นผมต้องการปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่านี้ นะครับ
ครับผมก็ฝากด้วยครับเรื่องเม้นแรกถ้าอยากเม้นแรกไปเม้นนี่ใน channel ผมเลยครับ Black Jacker เลยครับตรงคำว่าแจ็คเป็นเป็นเลขสี่หรือที่เฟซเฟซของไอ้ channel ของ M f u s h e r ครับเม้นแรกเต็มที่เลยครับผมให้ผมให้เต็มที่เลยแต่ทีนี้ผมไม่เอาแล้วกันนะผมขอไว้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 ที่นี่ครับ ก็เรื่องอ่าย้ำนักบ้างหนาจากอ่า
ครับ
น้อง M f u s h e r ก็บอกมาแล้วตลอดเราว่า จี ที เอ จะมาที่วันเสาร์ใช่ไหมเฟส
คืออาทิตย์หนึ่งอ่ะผมจะปล่อยให้อาทิตย์ละคลิปนะฮะ แต่ถ้าอาทิตย์ไหนเนี่ยมันไม่มีแบบผมไม่ได้อัดจริงๆ ผมไม่ได้อัพลงให้ก็ต้องขอโทษด้วย ผมก็แจ้งไว้แล้วว่าอาทิตย์ผมจะอัพให้อาทิตย์ละครั้งนะฮะ
นะครับพวกเราก็ ใช่พวกเราก็ติดงานนะฮะ
ขอให้อดทนรอนะครับผม ผมขอให้อดทนรอหน่อย
ก็ให้น้องๆแฟนๆคลับ จี ที เอ ห้า ก็ อดใจรอนิดนึงครับ อาทิตย์ละสองคลิปก็น่าก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ
ฮะ ใช่ครับ เพราะว่าพี่เห็นทุกคลิปเลย
หรือว่าถ้าน้องจะให้อัพ อัพแบบอัพแบบทุกวันนี้น้องบริจาคบัตรทูให้พี่แบ็คแจ็คเกอร์เลยเดี๋ยวพี่ซื้อเกมให้พี่เดี๋ยวพี่อัพมาสองวันสองวันคลิปอ่ะสองวันคลิป นะครับ เดี๋ยวถ้าส่วน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอันนี้มันเรียกร้องเกินไปเอางี้ดีกว่า
เรียกร้องเรียกร้องเรียกร้อง
เอาไม่ใช่เอาก็ request น้องเขาเผื่อน้องเขาอยากได้ถ้าแบบก็บริจาคบัตรทูครับ เกมก็พันหนึ่งก็ได้พี่นะพันหนึ่งนะ
โอ้โห
เอางี้ น้องทุกทีเอสักสองสามอันให้พี่เป็นสปอนเซอร์นะพี่จัดให้
เออพี่อัพให้ทุกวันเอางี้ดีกว่า พี่สัญญาเลยถ้าน้องคนไหนอัพให้พี่นะพี่ใส่ในชื่อในสปอนเซอร์เลยสปอนเซอร์ที่คลิปนี้ละพี่ให้น้องคนนั้นมาเล่นกับพี่เลย
โอ้โห
พี่อัพพี่อัพทุกคลิปเลยพี่อัพทุกวันสัญญาเดี๋ยวซื้อให้พี่
เออ
โอเคครับโอเคนะ
นะครับ อ่ะเรื่องเรื่องต่อไปผมพูดนิดนึงอันนี้อันนี้ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว
เข้าใจตรงกันนะครับโอเคครับ
เรื่องของการเข้ากลุ่ม คือ คือบอกคนทุกคนนะบอกว่าผมจะต้องการเข้ากลุ่มมาเข้าแก๊ง จี เอฟ ทดสอบคือคำพูดมันใช้ไม่ถูกต้องนะครับ น้องต้องดูว่าไอ้คลิปทดสอบมันอยู่ที่คลิปชี้แจงคลิปแรกให้น้องดูให้ละเอียดนะครับ แล้วค่อยเข้ากลุ่มมานะครับแล้วก็มาเม้นบอกว่าผมจะต้องการทดสอบ นะครับ จี เอฟ ทดสอบตอนไหนพูดตรงนี้เลยว่าไม่มีปิดทดสอบครับทดสอบเรื่อยๆ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณคว้าได้แค่ไหน เข้า จี เอฟ มันไม่ง่ายครับผมพูดเลย ยากผมบอกเลยว่าผมเป็นคนคัดเองแล้วก็ คัดผมเสร็จต้องไปผ่านท่านแจ็ค ไปผ่านหลายๆคนไปผ่านแบ็คแจ็คเกอร์ไปผ่านเอฟเชอร์ อ่าเขาคือว่าเอาเรียกง่ายคือ qualify หลายรอบก็คือเช็คหลายรอบเอาจนที่ดีที่สุด แล้วมาให้ผมประเมินผมประเมินเสร็จปุ๊บผมต้องส่งไปให้ ทางฝั่งของผู้ดูแลกลุ่มใหญ่กลุ่มเราอีกทีนึง ให้เขาว่าผมว่าคนนี้เข้านะครับโอเค ถ้าโอเคคือผ่าน ไม่ได้เข้าง่ายๆนะครับรอบคุณจะต้อง qualify หลายๆรอบมากคือคุณต้องคุณต้อง speed ตัวเองให้ดีกว่าทุกรอบ ในการแข่งขันทุกรอบ นี่คือการแข่งขันในเวทีคุณจะเข้ากับ จี เอฟ มันไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว อยู่ดีๆเป็นเพื่อนกันเข้ามาแต่คือตอนนี้ จี เอฟ จะเริ่มคัดสมาชิกที่ ใช้งานได้จริงแล้วก็จะเอาไปแข่งจริงๆน้องที่ใช้โปรหลายๆคนเลิกครับผมบอกผมบอกเลย ผมพิจารณาในผู้โปรผมไม่รับครับพูดตรงนี้เลย ไม่รู้ว่าใช้โปรทันทีทาง จี เอฟ ไม่เอานะครับ แล้วก็คนที่ทดสอบมาก็มีนะครับ นะ
อ่าครับ ก็เติมนิดนึงครับ ก็น้องน้องบางคนสงสัยว่า เฮ้ยพี่ไม่ จี เอฟ แม่ง คัดเรื่องมากจังวะ อ๋อ มันเคยมีประวัติเคยว่ารับน้องเข้ามาบางคนแล้วก็ทำเสื่อมเสียครับ แบบว่าไปเล่นเกมบนเซิร์ฟเวอร์ไหน แล้วก็มีแท็ก จี เอฟ ของเราแล้วก็ไปด่าเขาครับ ไปว่าทอเขาแบบ เสียให้หายเขาก็เขาก็เขาก็จะไม่ได้มองที่น้องหรอกครับ เขาจะมองที่กลุ่มเลย ว่าเฮ้ยคน จี เอฟ เว้ยอะไรเงี้ยไม่ทำงี้อ่ะมันจะมีเรื่องมีราวมีปัญหาครับ ครับผม ก็ก็อยากแบบให้ถ้าถ้าถ้าสมมติน้องคนไหนได้ได้เข้ามาอยู่ใน GF แล้วก็แบบถ้าไปเล่นเกมที่ไหนที่เซิร์ฟเวอร์รวมกับเขาก็ ใช้มารยาทแบบดีงามครับ อย่าอย่าไปว่าอะไรเขาเลย ถ้าเกิดอาการหัวร้อนก็เอาน้ำราดราดหัวแทนแล้วกันนะครับ ก็ ก็ขอไว้แค่นี้ครับ ก็
ครับ
ก็ตามนี้นะฮะ
ครับก็นะฮะเรื่องเรื่องที่บอกไปทั้งหมดเนี่ยพยายามดูนะครับ ไม่ใช่ว่าน้องไปดูมาจากว่าจากเพื่อนจากปากเพื่อนว่า จี เอฟ เขารับสมัครนะครับคำถามเราถามจาก ในคลิปแรกทั้งหมดนะครับ บอกไว้เลย ที่จริงผมจะไม่ใบ้นะ ผมบอกตรงเลย ก็คิดถ้าอยากเข้าคุณต้องกระเสือกกระสนเอง มันไม่ได้เข้าง่ายๆครับ บอกเลยว่า คัดเลือก qualify หลายรอบมาก qualify รอบแรกของชุดแรกสามคนเนี่ย ผมบอกเลยว่า ผมบอกเลยว่าผ่านแค่คนเดียวเท่านั้นเอง ที่เหลือผ่านการทดสอบไหมผ่านครับแต่ ยังไม่เป็นที่เป็นทาง เราจะไม่บอกว่าเราจะทำอะไรในวันนั้นแต่จะบอกล่วงหน้าสามวันว่า เราจะบอกคุณให้มาทดสอบนะ หลายๆคนถามมาเม้นมาโอ้เทพผมทดสอบเมื่อไหร่ทดสอบเมื่อไหร่คือความกระตือรือร้นมีครับดีครับชอบแต่ คุณต้องรู้ตัวเองว่าคุณทดสอบ คุณพร้อมแค่ไหนที่ผมไม่พูดไม่จาเลยคุณผมให้เวลาพวกคุณทุกคน
ตัดสินใจรอนะฮะ อดทนรอ
ใช่ เพราะว่าการรอบของ qualify รอบต่อไปมันหนักกว่านี้มันไม่มันไม่ได้แค่นี้
คือเอาง่ายๆ ใครเล่นกับผมอ่ะ ผมเป็นด่านแรกคือมันจะเบาๆสุดแล้ว ผมจะไม่แบบไม่กระตือรือร้นอะไรมาก คือผมจะนั่งเล่นกับคุณแล้วผมก็จะดูฝีมือคุณแค่นี้เองนะฮะ คือผ่านผมไปได้คือมันยังเบาๆฮะ ผ่านด่านต่อไปนี่สิ ของจริง
ใช่
ถ้าเห็นว่าเฮ้ยไม่แบ็คแจ็คเกอร์แม่งเถื่อนนะวะอ๋อผม มีหน้าตาไม่ได้ไม่ใช่คือพี่อาจจะพูดแบบหยาบๆแต่พี่จริงใจอ่ะแบบอย่าเออแบบ อยากให้น้องมาคุยไม่ใช่มีน้องน้องบางคนพูดตรงๆแบบเฮ้ยพูดพี่แล้วกลัวบางคนเข้ามา
พูดตรงๆ
เข้ามาเล่นเฉยๆไม่พูดอ้าวแล้วจะเข้ามาทำไมล่ะครับเบิร์ง user ที เอส เปล่าๆอะไรเงี้ย ให้น้องเข้ามามาเป็นกันเองพวกพี่ไม่ด่าน้องหรอกไม่ได้หลอกอะไรหรอกแบบเล่นเล่นมาร่วมเล่นเกมมาสนุกกันดีฝ่าอะไรเงี้ย
นะครับ เข้าใจคำรอบ qualify นะครับเราจะเอาสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณเล่นกับเราหลายๆข้อมาประเมินหลายๆรอบมาประเมินนะครับ นั่นคือหน้าที่ของเรานะครับ การตัดสินใจไม่ได้อยู่ที่ผมนะครับอยู่ที่หลายๆหลายๆคนและทุกๆคน อย่างเราเล่นฟีฟ่าก็ต้องเจอท่านแจ็คเจอกับหลายๆคนในทีมงานของเขา นะครับส่วน จี ที เอ ก็เจอด่านแรกคือหลอดเอ็มอาท่านหลอดเอ็มฟัชเชอร์นะฮะของเรา เป็นแค่ด่านแรกนะครับด่านต่อไปคุณต้องเจอ แบงค์ซาดิสเล็บเบียพวกนั้นหลังๆนะฮะ ไฮเวลี่ นะครับที่จะประเมิน
มันจะเข้มกับผมมาก
แล้วก็ไป เจอฟอนเดอริงไดริฟเฟอร์คุณต้องเจออะไรมากกว่านั้นอีก คุณเจออะไรที่มันหนักกว่านั้นนี่
แต่ถ้า
ๆ ยิ่งลึกยิ่งหนักนะฮะ ผมบอกไว้ก่อนเลย
แล้วผมบอกเลยว่าเคาน์เตอร์คุณคิดที่จะทดสอบเคาน์เตอร์คุณลำบากครับบอกเลย คุณต้องไปเจอ แอปซอนเซอร์
โอ้โหเคาน์เตอร์นี่ขาโหดเลยครับ
ไปเจอพวกนี้ก็คือ คือเคาน์เตอร์พวกนี้เขาเก่งมากบอกตรงเลย
นาออส นาออส ไอแอป
ใช่
คุณต้องดวลนะเขาอะแบบว่าคุณต้องแบบโอเคอะถึงจะนี่ได้อะ
ผมบอกผมบอกเลยแต่ถ้าคุณเจอ บี เอฟ นะฮะคุณอาจจะเจอลุงรันก็หนักเหมือนกันนะฮะ
อาจเจอผมด้วยนิดนึง
แต่ถ้าไม่เจอลุงรันก็ อาจจะเจอผมด้วยอะไรด้วยนะ
แต่ถ้าใครซื้อ
บอกเลย
จี ที เอ ห้า ผมผมผมให้ผ่านเลยอยู่เลยนะโอเคนะ
โคตรคอร์รัปชันเลย
โคตรคอมมิวนิสต์อ่ะ
โคตรคอร์รัปชันเลย
แน่นอน น้องคนไหนซื้อซื้อให้พี่นะพี่ให้อยู่เลย GF เดี๋ยวพี่ขายใหญ่บอกมาอยู่กับพี่แบ็คเกอร์เลยอย่างนี้นะครับ
นะครับก็ฝากเรื่องนึงครับเรื่องของการใช้โปรแกรมช่วยเล่น ทางเราไม่รับนะครับถ้าเราเห็นปุ๊บเราไม่รับเราตัดสิทธิ์เลย เพราะจะพูดตรงๆตรงนี้เลยนะครับ มีคนมาแล้วทดสอบมาแล้วด้วย นะครับ
ใครไม่เชื่ออยากลองก็ได้นะฮะ เรา เราไม่ห้าม
ใช่ ทุกอย่างทุกอย่างเราต้องพยายามด้วยตัวเองนะครับจำไว้นะครับอยู่ที่ จี เอ จะไม่มีการใช้โปรแกรมช่วยเล่นใดๆทั้งนั้น นี่คือนี่คือสิ่งที่เราสำคัญมากกว่าสิ่งอื่น ในการซื่อสัตย์ในตัวเองนะครับ
การเล่น
นะครับถ้าแจ็คมีนะพูด
การเล่นใช้แบบโปรแกรมที่โกงอ่ะอ่าถ้าคุณชนะมา ผมถามคำเดียวว่าคุณภูมิใจหรือเปล่า เพราะคุณไม่ได้ใช้ฝีมือของคุณเอง อย่างผมเมื่อก่อนผมก็ก็ก็เคยใช้มาสมัยกับ พี บี พอยแบงค์มาก่อนก็ชนะชนะแต่แบบ ข้างหลังแบบความภูมิใจมันมันมันไม่ค่อยมีอ่ะผมก็เลยเลิกเล่นไปถามคุณว่าคุณชนะแล้วคุณภูมิใจไหมถ้าคุณภูมิใจคุณคุณคุณก็อยู่จุดนั้นต่อไป แต่ถ้าคุณชนะด้วยตัวเองด้วยฝีมือของคุณเองอ่ะคุณจะภูมิใจมากกว่าครับผม
ใช่คุณไม่คุณจะไม่ได้ยอมรับอยู่ในสังคมแห่งนี้นะครับบอกตรงเลย
อย่าคิดว่า
ไม่ไม่ อืมครับพูด
เดี๋ยวอย่าคิดว่าคุณชนะแล้วมันจะมันจะดีที่สุดลองลองลองคิดใหม่ละกันนิดนึงครับ
อย่าไม่ไม่ได้พูดนะผมก็เคยใช้พูดตรงๆ เหมือนกันแต่คือในในสิ่งที่คุณเคยใช้มัน ในสิ่งที่คุณเห็นว่าคุณสนุกคุณชนะคนอื่นได้ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่ามันอิ่มตัว คุณทำอะไรลงไปคุณจะรู้สึกผิดมากบอกตรงเลย ไม่ผมเคยใช้ผมยอมรับพูดตรงนี้เลยไม่มีใครเล่นเกมแล้วไม่เคยใช้โปรหรอก ผมเข้าใจนะทุกคนนะแต่คือผมอยากให้เลิก ในสิ่งที่ทำ โปรมันไม่ได้ช่วยให้เกมดีขึ้นนะครับมันทำให้เกมแย่ลง จริงๆ ถ้าคุณจะเล่นเกมคุณต้องความพยายามด้วยตัวเองคุณถึงจะเป็นเกมเมอร์ครับ จริงๆนะบอกแค่นี้ ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันตรงนี้ ทุกคนมีอะไรพูดไหมครับ
อ่าไม่มีครับก็สุดท้ายนี้ก็ฝาก
ไม่มีแล้วครับ
แฟนเพจ GF กลุ่มและ Channel ของ GF ด้วยครับ
โอเคนะครับพวกผมก็แบ็คแจ็คเกอร์เอฟเชอร์แล้วก็ตัวผมครับลุงเจมนะครับคุณสมิเซนเก้นะครับก็ ลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันในคลิปที่สี่นะครับ นะฮะก็
มีอีกฮะจะมีอีกอะฮะ
จะหาอะไรที่เป็นคำถามออกมา มันคงมีแหละเพราะว่ามันจะมีคำถามอะไรออกมาเราก็จะเป็น คำถามที่ไม่รู้
ประชาสัมพันธ์ให้ใช่ไหมฮะ
อาจจะพูดเออเราจะพูดว่าคำถามที่ไม่รู้ว่าเราจะตอบกันยังไงเพราะเราจะทำรายการหลายๆเกมเหมือนกันนะ
อยาก
ตอนนี้ก็รอ
น้องคนไหนก็สงสัยก็ถามได้ในกลุ่มเดี๋ยวพี่พวกพี่จะมาตอบแล้วกันนะครับ
ผมบอกนะครับการย้ำอีกครั้งหนึ่งคนที่จะเข้ามาทดสอบให้ดูคลิปนะครับ ผมถามไปแต่ละคนบอกไม่รู้ฟังจากเพื่อนมาอีกทีหนึ่ง นะฮะ ผมไม่รับนะครับถ้าอย่างนั้น คุณจะต้องตอบคำถามของเราได้ทั้งหมดถึงจะได้ทดสอบนะครับไม่ใช่อยู่ดีคุณจะมาทดสอบได้เลย ไม่ผ่านนะครับบอกไว้ก่อนเลย คุณต้องต้องรู้อะไรเกี่ยวกับ GF เป็นพื้นฐานก่อนว่ากลุ่มนี้มายังไง หลักๆมีใครบ้าง นะครับ มีผู้ก่อตั้งกี่คนไว้แค่นี้ ที่เหลือก็จะเป็นคำถามที่อยู่ในคลิปที่หนึ่งนะฮะ การดูคลิปมันจะทำให้คุณฉลาดขึ้น แต่ถ้าการที่คุณไม่ดูคุณตอบผิด
ผมแนะนำฮะ ไปนั่งดูคลิปเก่าๆ มันมีบอกแน่นอน
ตอนนี้ใช่ตอนนี้ผมจะ ไม่รับนะครับคือผมจะตัดสินแล้วว่าคุณไม่ผ่าน คุณก็ต้องรอรอบต่อไป แล้วไม่รู้รอบของคุณจะวนมาอีกเมื่อไหร่ผมไม่รู้ คุณได้โอกาสแล้วคุณจะทิ้งโอกาส การที่อยู่กับ GF ถ้าคุณจะที่จะโตไปด้วยกันกับพวกเราคุณต้องพยายาม นะครับบอกแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับสำหรับพวกเรา เฟเชอร์ว่าไง
เห็น ก็ผมผมกลัวว่าคนฟังแล้วแบบรู้สึกว่าเครียดทำไมมันเข้ายากจังเลยอะไรอย่างนี้ คืออยากจะบอกว่า สิ่งที่พวกเราทำทำเนี่ยนะฮะ คืออยากจะคัดคนที่อยากเข้ามาจริงๆ ไม่ใช่อยากเข้ามาเพราะว่าคุณอยากเล่นกับคนอื่นแบบเล่นกับ แรปเบียร์คายเวลลี่พวกนี้คือมันไม่ใช่นะครับผมเราต้องการคนที่อยากอยากเข้ามาเล่นกับพวกเราทุกคนนอกเหนือจากพวกแรปเบียร์คายเวลลี่นะฮะ และอยากจะอยากจะบอกอีกครับว่าถ้าคุณเข้ามาได้เนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่เสียใจฮะ สังคมเราดีแน่นอน กุ๊กกิ๊กนุ่งนิ่ง แค่นี้นะฮะ
ด่ากันทั้งวันครับ
<laughs> เฮฮาฮะ สังคมถ้าคุณเข้ามาอยู่ได้คุณจะรู้เลยว่าเฮฮาฮะ
ซื้อจี ที เอให้พี่พี่ให้เข้าเลย
พี่แจ็คพูดเลยนะ
บอกว่าอย่าลืมถ้าอยากเข้าจริงๆก็ จี ที เอ ห้า ให้พี่ครับหนึ่ง
ใช่ครับ
หนึ่งเกม
จีทีเอ
ตอนเลย
ห้า ให้พี่แจ็คคุณได้เข้ามาทันทีเลย
หยอกหยอกเล่นกับแรปเบียได้หมดเลยครับยกยกเว้นกับเบนะเดี๋ยวพี่จัดให้เลย
<laughs>
เยอะถามอะไรเนี่ยผมไม่เคยเล่นเลย จี ที เอ
พอพอฮะวันนี้ ลาเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับคลิปชี้แจงคลิปที่เท่าไหร่นะสามปะใช่ปะ
นะครับ สาม
สาม ผมเอ็มฟัชเชอร์พี่เจมส์พี่แจ๊คก็ต้องบ๊ายบายครับเจอกันคลิปที่สี่นะฮะต้องมีแน่นอนผมว่า
อ๋อ ครับก็อย่าลืมนะครับติดตามและกด
อ๋อมีอะไรแจ้งฮะ
subscribe แล้วก็ดูเราเยอะๆนะครับ
ฮะชอบ
เมื่อไรเราเรามีการตอบแทนมาเราก็จะทำให้คุณให้ดูให้เห็นเองแหละว่า อ่าสิ่งที่คุณทุกคุณมามันจะไม่สูญเปล่านะฮะ
ใช่ครับ ชอบก็อย่าลืมไลค์และแชร์คอมเมนต์ด้วยนะฮะถ้าแบบจะให้ติอะไรตรงไหนก็เว้นมาได้นะครับผมผมชอบเมนที่ติติมานะ ทำให้ผมมานั่งแก้ไขคลิปให้มันดีขึ้น
ใช่
ไม่เอาแบบเมนแรกเมนสองเมนสามนี่ผมรู้สึกว่า <laughs> ทำเพื่อใคร
ไร้สาระครับ อะไรอ่ะจะบอกใครยังไม่แรกอ่ะ
<laughs> โอเคครับบ๊ายบาย
ได้ครับ
ครับผมสวัสดีครับ